อ๋อ
อร่อยดีเนอะว่าไหม
โอ้ใช่เลย
และนั่นหมายถึง
โอ้ ว้าว โอ้ไม่ฉันนะ เย่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หวังว่าจะทำให้เขาใจเย็นลงได้นะ
ใช่
ผู้ใหญ่คือไม้ตายของฉัน
เออ
เกิดอะไรขึ้น จะไม่มีอาหารขยะอีกต่อไป อะไรนะ ฉันจะต้องยึดให้หมดเลย
โอ้ไม่นะคะไม่
เรียบร้อย
อันนี้แค่ Pop It นะคะ
โอเคแต่ฉันจับตาดูเธออยู่นะ เราจะทำไงกันดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงกินนี่สิ
ฮะ อ๋อ เอ้าเยลลี่นี่
ได้เลย
อ๋อผักเหรอ
รับอะไรดีครับ
เบอร์เกอร์ก็ได้ค่ะ
ไม่มีเบอร์เกอร์ เห็นไหม
แล้วฉันจะกินอะไรล่ะ <gasps> ของหวานนี่ เอา อะไรมะกอกเหรอโอ้
ไงร็อกซี่
ไงแอชลีย์อ๋อนี่เอาจริงดี
อ่าฮะ
อี
เดี๋ยวนี้สิ
ฮะ ว้าวเธอนี่สุดยอดเลยอ๋อ
อ่าฮะ ร็อกซี่ครูใหญ่มา
โอ้ไม่ปิดเร็วเข้า โอ้อาหารสุขภาพเหรอดีมาก กินให้อร่อยนะสาวๆ
ฮะ
ฮะ แอชลีย์ออกมาที่หน้ากระดานเลย
โอเค
อืม
ตอบอะไรดีล่ะ ร็อกซี่ช่วยหน่อยสิ
ต้องจ่ายด้วยขนมนะ
แล้วถ้าเป็นขนมพวกนี้ล่ะอ่าฮะ
โอ้ไม่เลวเลยนี่
ขอบใจนะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไปนั่งได้
พิเศษสำหรับเธอ
โอ้ฮะ
และก็อีกอย่าง อ่าฮะ ดูสิ
ว้าว
ฮะ เสียงอะไรน่ะ
ฮัชชิว
หายเร็วๆนะ
อุ้ย
ไม่นะ
อย่านะ
เออถูกทำโทษ
นี่ เฮร็อกซี่ ได้เวลากินแล้ว
จริงด้วย
รับไปสิ
โอ้ ฮะอ๋อ
เย้ว้าว yes
ขอบใจนะขอบใจ น้ำอัดลม โอ้ อืมอืมอ่ะ อืม ฮะ อะไรเนี่ยของอยู่ไหน
ได้ผลแฮะ
อืม นี่สำหรับเธอ
โอ้
ขอบใจนะ อืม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  ว้าว
เอ๊ะทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
คือเปล่าค่ะ
อืม ซ่อนอะไรเอาไว้ข้างหลังโอ้โอ้ อืม หยุดเลยไหนโชว์มือแบบนี้สิ
ดูสิคะไม่มีอะไรซะหน่อย
อืมโอเคแต่ฉันจับตาดูอยู่นะ
เออ
โอ้ เธอทำได้ไงอ่ะ
ดูสิ
โอ้เจ๋งเลย
ขนมจ๋าขนม อืมอ๋อ
อ้าว
อืมอ๋อ อ๋อ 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 โอ้ ฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
อีกนานกว่าเราจะได้กลับ แต่ฉันมีอะไรให้เธอนะ
ว้าว แอชลีย์ไปไหนนะ
อ๋ออืมอืมอืม
หวังว่าจะมีขนมในนี้นะ <gasps> นี่ไง ครูใหญ่ต้องซ่อนตัวแล้วโอ้ ฮะ
อืม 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 นี่ล็อกเกอร์ใครนะอืม
ของหนูค่ะ
อืมเปิดดูหน่อยสิอืม
คือ แย่แล้วสิเรา
อืม อืม โอ้ แล้วดอกนี้ล่ะ อืม
แล้วไงคะ
อืมอืมโอเคโอเคโชคดีนะ
ขอบใจนะร็อกซี่โอ้ขนมจ๋า อ๋อ หา
อืม อืม
อืม อืม
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
ฮะ ครูใหญ่รู้
ห้ามกินอาหารขยะ
กฎนี่เข้มงวดจริงๆเลยอ้าว
โอ้ ห้ามทุกคนเลยนะ
ของหวานกำลังรอฉันอยู่ฮะ โอ้ ขนมฉันหายไปไหนหมดแล้ว
เอาหน่อยไหม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ล็อกเกอร์ของฉัน
Game over แล้ว
ขอโทษค่ะ
อืม อืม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 
ล็อกเกอร์ของฉัน ไม่ต้องห่วงนะ ฮะ ฉันจะปกป้องแกเอง ฮะ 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 ฮะ
อะไรนะโอ้ ฉันช่วยเอง เราต้องซ่อนพวกมัน
โอเค สำเร็จ
เอาใช่แล้ว
นี่ถุงอะไรนะ
คือครูกิลเบิร์ต
ถุงขยะนะคะ
ค่ะ
ไหนดูหน่อยสิ ไหนดูสิ มีอะไรอยู่ในนี้นะ ฮะนี่มัน
ทำโทษใช่ไหมคะ
ทำโทษใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แอชลีย์เราคงไม่ได้กินขนมอีกแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้กินน้ำอัดลมด้วย
โอ้เธอจำได้ไหม
ได้สิ เย้
อ๋อ อืมฮะ อ๋ออืมอ๋ออืมอืม
ร็อกซี่ฉันได้กลิ่นขนมล่ะฮะ
อืม
เอ้า เอ้า อ๋อไม่ ฮะ ฮะ อืม ฮะ ฮะทรัพย์สินของครูใหญ่ร็อกซี่ฉันเจออะไรเข้าแล้ว
โอ้ว้าว
ใช้เลย
โอ้
ฮะ อืม อืมเออเออเออ เออ
แอชลีย์ อืมอืม อืมนี่
เอาไปกันเถอะ
<laughs> ใช่ ครูกิลเบิร์ตเราทำเสร็จแล้วค่ะ
อืม โอเค อืม เดี๋ยวก่อนนะอืม อืม อืมอืม โอ้เธอทั้งสองคนฉันรู้นะ เอาขนมออกมานะ
เอ้าหมายถึงอะไรหรอคะ
ฮะ กล้าดียังไงมาหลอกฉัน ดูนี่
โอเค
เราถูกจับได้แล้ว
อืม
นี่ค่ะ
ฮะแล้วก็ในเป้นั้นด้วย โอเค ไปได้แล้ว
ไปกันเถอะ
อ่า โอ้เดี๋ยวฉันลืมกระเป๋าเป้
งั้นกลับไปเอาเถอะ
ครูกิลเบิร์ตคะ
ฮะ
โอ้ ไม่ใช่อย่างที่พวกเธอคิดนะ โอ้ย
โอ้ใช่เลย
เรารู้แล้ว
ให้กินขนมก็ได้เฉพาะเวลาพักนะ
โอ้เย่ ฮ่าฮ่า
เอาล่ะกลับบ้านกันเถอ่ะ
ใช
ฮ่า
ฮ่าอืม อ่า อืม
อืม ฮะ เอา
อืม อ๋อ อืมอ๋อ อืม
อืม หืม
อะไร
อืม จับได้แล้ว ฮ่าฮ่าแบ่งมาเลย
เออ นี่
yes ขอบใจนะเอมิลี่
โอริโอแสนอร่อยของ
เอมิลี่ออกมาตอบข้อนี้
โอ
โอ้ไม่นะ
้
ไม่
อื
อุ๊ย
ม
<gasps> ออกไป
ไม่นะ อ่า
ฮะ
อืม เออ
นี่ทำอะไรของเธออยู่นะ
อร่อยมากเลย เอาหน่อยไหม
ไม่ล่ะขอบใจ
จำไว้นะ ห้ามนำขนมเข้ามาในห้องสมุด
อืม
แน่ล่ะเอมิลี่เธอนี้สุดยอดตลอดเลย
<laughs>
โอ้นี่เอมิลี่คืนนี้มีโชว์สุดน่าเบื่อของโรงเรียนอีกแล้วนะ
ใช่ มาทำให้มันสนุกกันเถอะ
Chips and sweets, some of them crunches the best. Eat in the streets as well as I eat them in bed. Boring rules, wanna eat my jokes right on the show. I can eat them whenever I want, you can stop me now. I wrap a burrito in my coat and stuff my hair with cola. Wherever I can travel, my yummies, baby.
ไปได้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว อืม อืม
โอ้เอมิลี่บอกแล้วว่าอย่ากินขนมเยอะเอาละไปได้
ขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ว้าวเธอไปฟิตหุ่นมาเหรออะไรเนี่ย
ฮะ โอ้ไม่นะถุงน้ำส้มแตกแล้ว
เธอมีปัญหาแน่พ่อหนุ่ม
<laughs>
ว้าว
ไงเจส
โอ
ไง
้ โอ้
ฮะ อ่ะว้าว เจ๋ง สักหน่อยไหม
อืม
พีทอยู่ไหนอ่ะ
อืม
ได้เฉพาะหมวกทรงต่ำเท่านั้น
อืม
เธอชื่ออะไร
ป๊อปคอร์นร้อนๆมาแล้วครับ
ไปเลยไป นี่ล้อเลียนฉันหรือไง
หา โธ่ให้ผมเข้าไปเถอะ ขอผมเข้าไปนะครับ
เธอไปได้ ส่วนเธอไม่ได้
ได้ครับ อะไรเนี่ย นี่โอกาสสุดท้ายแล้ว
French fries and burgers and milkshakes, Snickers and mash my diet makes. We will eat food. Chew it. We will eat food. Come on.
เฮ้ยอเมลี่
พีทเป็นอะไรไม่สบายหรอ
ฉันหาทางได้แล้ว
สุดๆไปเลยพีท
อืม
I love marshmallows, cakes and sweets. I won't refuse those yummy treats. We will eat food.
เงียบหน่อย
โอ้
กินขนมระหว่างการแสดงไม่ได้นะ
ครูคะก็แค่นิดหน่อยเองค่ะ
ไม่ได้ กฎก็ต้องเป็นกฎ
โอ้
ว้าว
ว้าว
โดนจับได้แล้ว
ไม่เป็นไรครู
There is nothing that can stop us. I just wanna eat like a horse.